สวัสดีครับผมแบงค์กองทุน FTA วันนี้เราอยู่ที่โครงการผลิตภัณฑ์ใหม่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้เราจะมาดูกันว่ากองทุน FTA มาจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างไปครับไปดูกันเลย
เรื่องกระเพาะ
กองทุน FTA นะครับจะให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรผู้ประกอบการและกลุ่มวิสาหกิจนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการเปิดการค้าเสรีกับประเทศไทยนะครับณปัจจุบันนะครับวันที่ 10 มีนา 2567 ที่ผ่านมานะครับไทยนะครับได้ทำการค้าเสรีกับประเทศไทยเป็นฉบับที่ 15 นะครับเป็นฮ่องกงศรีลังกาครับผมนะครับแล้วก็สินค้าที่เราให้ความช่วยเหลือและ ให้การสนับสนุนเนี่ยก็อย่างเช่นก็จะเป็นข้าวเป็นชาครับผมแล้วก็เป็นมะพร้าวแล้วก็พวกกลุ่มปศุสัตว์นะครับพวกโคขุนโคเนื้อครับผมแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นสินค้าที่ได้ ที่ได้การขอสนับสนุนเงินโครงการของกองทุน FTA ครับก็แบบก็จะเป็นแบบอันนี้จะเป็นอันนี้ครับกาแฟเขาทะลุแล้วก็จะเป็นข้าวครับผมแล้วก็ทางกองทุน FTA นะครับก็จะมี การอบรมให้กับเกษตรกรในการเขียนโครงการขั้นต้นและขั้นสูงใช่ครับผมครับ ได้ครับถ้าพี่ๆเกษตรกรแล้วก็พี่ๆผู้ประกอบการที่มีความสนใจนะครับ รับชมและ มาขอข้อมูลจากบูธเราได้เลยครับผม ครับผมครับขอบคุณครับ อันขอโทษครับเดี๋ยว ทางกองทุน FTA นะครับก็จะมีของที่ระลึกมอบให้กับอาจารย์ครับผมครับผม
สวัสดีค่ะ ฤทัยการอินแพงค่ะ จากวิสาหกิจชุมชนพืชผักผลไม้และนวัตกรรมกล้วยบรรพตพิสัยนะคะ วันนี้
สวัสดีครับอาจารย์ครับช่วยแนะนำตัวให้ทางกองทุน FTA รู้จักหน่อยครับ
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยพรเหลืองพิพัฒน์นะคะจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
ครับผม โครงการนี้นะครับ มีความเป็นมาแล้วก็มีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้างครับ
ก็โครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะคะเป็นโครงการของกระทรวงอวเนาะซึ่งต้องการให้เราอะค่ะ ทำการสร้างหลักสูตรค่ะเพื่อให้บุคคลทั่วไปหรือว่ากลุ่มวิสาหกิจชุมชนรวมไปถึงนักศึกษาชั้นปีที่3ขึ้นไปอะค่ะเข้ามาศึกษาเพื่อที่จะต่อยอดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ reskill หรือว่า upskill ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนและมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เข้าร่วมงานนี้บ้างครับ
ก็จริงๆวันนี้นะคะเรามีกันมากกว่า 20 ผลิตภัณฑ์เลยค่ะที่ ได้มาจาก ผู้เรียนล้วนๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น บาล์มสมุนไพรค่ะข้าวนะคะผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มค่ะเป็นไวน์เป็นคราฟต์โซดาค่ะรวมไปถึง โมเลนกล้วยค่ะเบเกอรี่ต่างๆนะคะแล้วก็ผงกล้วยค่ะเป็นต้นค่ะ
ครับและอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจในงานนี้ก็คือข้าวครับเดี๋ยวเรามาชมกันว่าข้าวของ กลุ่มนี้นะครับเป็นข้าวอะไรแล้วก็มีความพิเศษอย่างไรบ้าง
อ้าวแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับไกรทองลุนทโยครับประธานกลุ่มเกษตรอินทรีย์ PTS แม่วงครับผม ข้าวของเราก็คือเป็นข้าวอินทรีย์ข้าวกล้องเพื่อสุขภาพและ ข้าวอินทรีย์ ที่มีเรามีหลากหลายสายพันธุ์ครับจะเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เบอร์รี่ดำเบอร์รี่แดงแล้วก็มะลิดำมะลิแดง ข้าว43ก็ ของเราก็คือผลิตแบบอินทรีย์ที่เพื่อคุณภาพ และปลอดภัยครับ
สินค้ามีอะไรบ้างคะ
เรามีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ดำข้าวกล้องมะลิมันปูและข้าวกล้องหอมนิล แล้วก็เรามีสำหรับกลุ่มที่ สูงอายุนะคะเป็นขับ 15% กินแล้วหอมชื่นใจและมีคุณภาพ ในกลุ่มวัยทำงานก็กินได้วัยเด็กก็กินได้นะคะ ข้าวของเราทำด้วยกลุ่มเกษตรอินทรีย์ TPS
มีใบรับรอง
จากศูนย์เรียนรู้มีใบรับรองจากศูนย์เรียนรู้ ตำบลเขาชนกันอำเภอแม่วงนะคะ จากหน่วยงานสปก.ไปสนับสนุนและเสริมสร้างแล้วก็หน่วยงานพด.ไปสนับสนุนเรานำข้าวกล้องของเราขึ้นมาอยู่ในอีกระดับหนึ่ง
และพอดอ และได้รับรางวัล
เราได้รับรางวัลค่ะวันนี้เราได้รับรางวัล
วันนี้ดีใจมาก
ข้าวของไทยยกระดับให้เกษตรกรไทย
ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ของเราอยู่ในกลุ่มเกษตรอินทรีย์กลุ่ม TPS โดยมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไฟได้ใบรับรองค่ะ
สนใจติดต่อ
สนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0895649436 ไกรทองลุนทโยครับ
สวัสดีครับ เรามาดูนะครับสินค้าเกษตรที่น่าสนใจอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับคือเป็นไวน์ฝรั่งครับผมก่อนอื่นนะครับ ให้พี่แนะนำตัวก่อนนะครับ
ชื่อนส.ปีนัท แจ่มไทยเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจ กลุ่มผู้ผลิตฝรั่งอินทรีย์บ้านตะเคอค่ะ
แจกครับ
ไวน์ฝรั่งของเกษตรกรไทยค่ะ
เพิ่มมูลค่าให้กับเกษตรกรไทย